ไอ้พวกนายนายให้เจออะไรแปลกๆด้วยเมื่ออะไรต้นกา นี่อะไรก็ไม่รู้ เอามาจากไหนเนี่ยฉันค้นฉันค้นขยะแล้วมันเจอ นี่เลย ดูจากหน้าตาแล้วหน้าตาก็ดูประหลาด อืมฉันคิดว่านะ อ่ะอันนี้มัน อันนี้มันปุ่มอะไรเนี่ย ไม่รู้ลองกดดูดีกว่าเฮ้ยอย่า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  ทำไมอ่ะอยากกดอ่ะ อย่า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 เอ้าอยากกดอ่ะฉันจะกดอ่ะอุ้ย ไม่ไม่ปีดไม่ไม่ไม่ เหมือนเกิดอะไรขึ้นเลยนี่ เอ๊ะเหมือนเป็นอะไรเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกแปลกรู้สึกแปลก อ้าวอ้าวอ้าว กลับบ้านดีกว่าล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 า อะไรเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรเหมือนฉันเคยเห็นมาตอนเด็กๆเดี๋ยวช่างก่อน อืมกลับมาแล้วอยู่บ้านกันไปเนี่ยอืม ก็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  ก็ก็ อืม โล่งหรือไม่มีใครอยู่บ้าน เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะอันนี้ฉันเคยเห็นในตอนเด็ก ฉันเคยเจอแบบเหมือนอันนี้มันคือแบบเครื่องเกมมันเป็นเครื่องแบบมันมันแทบไม่เหมือนเครื่องเกมแต่มันคือเครื่องเกมแบบถ้าเรากดปุ่มตรงนี้เราจะโดนดูดเข้าไปในเกม สงสัยไอ้พวกนั้นต้องโดนโดนดูดเข้าไปแล้วแน่เลยต้องเข้าตามให้เนี่ย อี เข้าไปช่วยด้วยแล้วกัน ปี๊ด เออที่นี่มันที่ไหนเนี่ยไม่นะ ที่ต้องหนาวตายที่ ก็เพราะนายอ่ะ อะไรเนี่ยโอ้โห เข้ามาแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยเออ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 พระเจ้าคุณ เธอมาทำไมเนี่ย อ้าวก็ฉันมาช่วยพวกนายไง เธอช่วยพวกเรายังไงเราหลุดเข้ามาอยู่ในไหนไม่รู้อ่ะ อืม เอาล่ะสวัสดีนักเดินทางเฮ้ยเสียงใครอ่ะ ถ้าถ้าพวกท่านอยากเริ่มเกมท่านจงกดปุ่มข้างหน้าของพวกท่าน เออ เริ่มเริ่มกดเริ่มเกมเลย เออปุ่มข้างหน้าฉันเหรอคะ ใช่แล้วล่ะท่านนักเดินทาง อืมกดเลย เออเอออย่ากดอีกจ้าอย่าอย่าอืมไม่ฉันจะกดเฮ้ยไม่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  ยู โอเคเกมกำลัง อืม เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย เออนี่เราไปโผล่ที่ไหนอีกเนี่ย เอาล่ะสวัสดีท่านนักเดินทาง ข้า ข้านั้นมีชื่อว่าปื้มและข้านั้นจะนำทางพวก พวกท่านไปกำจัดเหล่าร้ายพวก monster อันตราย นะจ๊ะ เอออะไรอะ monster อันตรายอะไรอะ ที่ไหนเนี่ยมันเรื่องหนาวเนี่ยแต่ชุดแต่ชุดพวกเราก็กลายเป็นชุดกันหนาวเฉยเลย เอาล่ะ พวกท่านตามข้ามาเลย เอาล่ะพวกท่านเดินตามข้ามา เรากำลังจะเดินไปไหนอ่ะไม่รู้ เฮ้ย ตุ๊กตามันไม่น่ากดปุ่มเลยอ้าวแล้วใครจะไปรู้เรา ก็อย่ามาเถียงกันดิเราต้องช่วยกันนะ เออ เอาล่ะพวกท่านอย่าทะเลาะกันเลยตามข้ามาเถอะ ข้ารำคาญ เอาล่ะเดินตามข้ามา เอาล่ะท่านนักเดินทางข้างหน้าของพวกท่านคืออาวุธพวกท่านเลือกได้ตามใจเลย เอาล่ะเธอเลือกอาวุธกันเลย เดี๋ยวข้าอยู่ข้างเดินเดินนี้กัน เอ้ยขอเลือกก่อนฉันขอเลือกก่อนด้วยจะเลือกด้วยสิแกเลือกก่อนฉันก็คนที่อยู่ข้างหลังก็เสียเปรียบสิว้าว อืมเอาเป็นดาบก็แล้วกันฉันจะได้ดาบได้ดาบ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  ชวิง เอ้ยอยากได้ขวานนะฉันอยากได้ขวานอ่ะเอ้ยอยากได้ลูกตุ่มอันนั้นน่ะอยากได้ลูกตุ่มนั่นน่ะ อืมมีอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย ยืฉันต้องการ เออขวานใช่แล้วขวาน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 ท่านนักเดินทางอย่าแย่งกัน ขวานอ่ะ ไปขวานมาแล้ว โอ้ย ช่วยโคตรเท่เลย ช่วย ช่วย ชุบ เอ้ยอนุการลูกตุ้มอนุการลูกตุ้มอยู่ โอ้ยโอ้ย เออแล้วว่าแต่มันไม่มีปืนบ้างเหรอ อืมปืนคืออะไรเหรอ เออเออช่างมันเถอะ ชวิงออกไป ได้อุปกรณ์มาแล้วเออส่วนหน้ามานี่เหลือก็ เอาไปนะ เลือกคนสุดท้ายก็ได้ของเหลือจากคนอื่น เอาก็ได้ วิ่ง มันก็ใช้ได้เนี่ยหน้าไม้เนี่ย เอาล่ะท่านนักเดินทางถ้าท่านเลือกของเสร็จแล้วก็ตามข้าต่อมาเลยตามตามข้าต่อมาตามข้ามาเลย เออเออได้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 เออท่านนักเดินทาง ข้างหน้าของเรามี monster เออท่านนักเดินทางช่วยจัดการพวกมันหน่อยได้หรือไม่ เฮ้ยพวกแกตายอยู่ซะเย้ เฮ้ยได้เลย ได้จัดการคนเดียวเอง เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โย แกเจอฉันนะ เฮ้ยแก อยู่ไงล่ะ ชอบหัวเลย ไม่แหละ ไอ้ เอ้ยเยอะ เยอะ เยอะช่วย ไปเลยไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย กี้ไม่โยนเลยไอ้โค้งกะโหลกไอ้ เออ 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 นี่นี่เนี่ย อืม อืมซ้ำศพด้วยซ้ำศพ เฮ้ย เรียบร้อยตายหมด ว้าวท่านนักเดินทางท่านเก่งมากๆเลยอยู่แล้วไม่ต้องชมไอ้น้อง เฮ้ยสรุปใช้มาช่วยพวกนี้ดีไหมเนี่ยเอ้ย เอาล่ะท่านนักเดินทางท่านจะต้องเดินทางไปต่อเออเมื่อกี้นายเป็นไรอะ อะไรงั้นหรือท่านนักเดินทางข้าไม่ได้เป็นอะไรละ เรียกแบบที่ถ้ามึงให้ตายน่าจะกลับ เอาล่ะท่านนักเดินทางรีบเดินทางกันเลยเฮ้ยรีบเดินทางกันเถอะอย่ามัวชักช้ารีรอ แปลกๆกันเนี่ย อะไรกันอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมขวานให้กลายเป็นเลื่อยอะ เอาล่ะท่านนักเดินทางข้าลืมบอกไปเลยว่าถ้าเราฆ่า monster ได้อาวุธของเราก็จะ up level เอาล่ะอาวุธของท่านนักเดินทางนั้นได้ up level ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ว้าว เอาล่ะท่านนักเดินทางเรามาถึงเมืองแล้วเออ เมืองจริงเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะเมืองนี้มันใหญ่มากๆเลยนะ เออ อืม เออ ใหญ่ก็ใหญ่ เอาล่ะ มีประชากรอยู่ตั้งสามคน เออเออโอเค เข้าไปในเมืองนั้น มันมันจะมี เอาล่ะ ท่านนักเดินทาง เข้ามาพักในเมืองนี้ก่อนเลยนะ คิดว่ามันแปลกๆนะ ใช่ มันแปลกๆแหละ อืม ท่านนักเดินทาง แปลกๆอะไรงั้นหรือ เออ เออเออเปล่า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  อืม เออเอองั้นงั้นงั้นเข้าไปก่อนเลยแล้วกัน ฮือเอาล่ะนักเดินทาง เชิญตายอย่างสนุกเถอะ แกพูดอะไร พวกแกตายกันหมดแน่ ฟิวเฮ้ยเฮ้ยมันพูดอะไรอ่ะ ฮ่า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  ดีมากไอ้ เอ็น พี ซี ที่ล่อพวกมนุษย์มาให้ข้าฆ่ามัน ฮ่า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  เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าไปเลย ลูกน้องของข้า เย้ ก็แกตายกันได้หมด เฮ้ยเยอะเลยจัดการไอ้นั่นเองเยอะ เดี๋ยวไอ้พ่อชาพวกนี้มันทำอะไรบ้างเฮ้ยจะไปจัดการบอสเลยดีกว่าเฮ้ย ทุบหัวเลย ไอ้ทุบเลย ทุบเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนอาวุธฉัน เอ้ยเยอะ เฮ้ยเหมือนลูกอาวุธฉันจะ level up แล้ว เฮ้ยอาวุธฉันอาวุธของฉันว้าวเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะทำไมอาวุธฉันเวอร์ชันอัปเกรดมันดูมันมันมันดูแปลกๆมันก็ดูเหมือนเดิมแค่มันเวอร์ชันมีโซ่เฉย เออ มันก็เวอร์ชันอัปเกรดแหละ เฮ้ย จะกลับข้อมูลเอง ตายตายสตแกอย่า ฟิงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ยตายซะช่วง อือหือตัวระเบิดเลย เฮ้ยเร็วดาบของฉัน up up เฮ้ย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  เฮ้ยดาบของฉันอัพเกรดแล้วโอ้โหแล้วก็อย่างเท่เลย ฟิง ชิง หืออย่างเท่ เออ เออทำไมตุนก้ามันใช้ดาบแล้ว level up level สองกับพวกเราทำไมดาบมันเท่กว่าวะ ดาบฉันอย่างเท่สู้กับบอสได้อย่างสบายแล้ว เอาล่ะถึงคิวฉันแล้วฉันต้องอัปเกรดอาวุธของฉันบ้างแล้ว เอ้ยเอ้ เฮ้ย ชิง เอาละแกเจอดีแน่ แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ไอ้ แก แต่ฉันก็ตายอยู่ดี แกบอกอาจัดการลูกน้องของข้าอะไรหมด แล้วไงแล้วฉันจะจัดการแกด้วยเนี่ย ช่วย เฮ้ย แก ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมวิยื้อฟิวเฮ้ยไม่ไปงั้นงั้นงั้นก็เอาเอานี่แหละ เอาละเคลียร์ ฮึ แกทำอะไรของแกนะดูปัญญาอ่อนดิเลย ยา โย ระเบิด พวกแกไม่มีสิทธิ์ชนะฉันได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ยเฮ้ยแต่เหมือนอาวุธของฉันจะ level up ด้วย ชวิ่งเอาละอาวุธของฉัน ได้ถูกอัปเกรดขึ้นมาแล้ว อืมเอาละพวกเรา ได้เวลาลุมมันเลยอยู่ ลุมมันลุมบอสเลยเยอะฟิวเยอะ เกินมัน เยอะ เฮ้ยไปเลยแกไม่รอดแน่ไอ้บอสเลย ยู พวกเราน่ะอาวุธแบบเวอร์ชันอัปเกรดเออเวอร์ชันอัปเกรดที่ไม่เหมือนอัปเกรดอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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 ตายซะแก เฮ้ย เมื่อกี้นี่มันเสียพวกคอกระดูกมาเหมือนให้เราฟาร์มไว้ฟรีๆเลยไงไม่รู้ เอ้ยแกเอาฉันเอาฉันลูกน้องฉันได้ไงคนอื่นยังชนะไม่ได้เลยเพราะพวกเราเก่งไงล่ะเฮ้ย ตาย แกแก อยู่นี่เจอดีเนี่ยเจอนี่ไหล ยู ฟิง เปะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ โอ๊ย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 อะไรวะเนี่ย แก แกว่าฉันจะไม่ได้นะ ตายเวลาใช้ท่า ท่าสุดรุนแรงของฉัน อยู่ ท่าของข้า แกแกต้องตายหมด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนทับโดนทับ เอ้ยเราจะเอาชนะมันยังไงเนี่ยมันโกงเกินไป โอ้ยโดนทับโดนทับ เอ๊ะเดี๋ยวนะตอนนั้นนั่นมันประตูวาร์ปที่จะออกไปจากโลกของเกมนี่หว่า แก เฮ้ยแกจะเข้าประตูวาร์ปมันเหรอไม่มีวันหรอกแกไม่มีวันเข้าไปได้หรอกนะพวกแกไม่มีสิทธิ์เอาชนะฉันได้ โอ้โหแกนี่วันนี้ไม่ได้เลย จะจัดการพวกแก อยู่ เฮ้ยพวกนายรีบหนีไปอยู่ แกมาจากไหน อยู่ฉันจะไม่ยอมให้ใครเป็นแบบฉันอีกต่อไป จะไม่มีใครติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลอีกแล้ว ไม่นะ แกแกไป พวกนายรีบหนีไปเลยเฮ้ย แกแกเป็นไรเนี่ย ไม่นะ เออเออเออ เอ็น พี ซี เพิ่งมาช่วยเรากันเหรอเออเราเราต้องรีบไปเร็ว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 โอ๊ยโอ๊ยรอฉันก่อนรอฉันด้วย เอ้ยเร็ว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 ไป โอ้โหเข้าก่อนใครเลยเนี่ย ไปไป วิ่ง วิ่งวิ่ง โอ้ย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  เฮ้ยเราออกมาจากโลกแห่งเกมได้ งั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเราออกมาได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะทำไมหน้าตาดูคุณวะ ที่ดีที่ไหนวันนี้ เอ๊ะ มันใช่ใช่ไหมฉันว่าใช่นะเฮ้ยเขาหลุดออกมาจากโลกเกมแล้วเหรอ น่าจะใช่นะ